คันนี้นะต้องบอกว่าเป็นรถที่สวยมากเลยฮะ เป็นแคปออโต้ด้วยครับ นานๆก็จะมีเข้ามาทีนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างค่อนข้าง firm เลยนะครับคันนี้ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรถยนต์เข้าใหม่ของทางเต็นท์โปรสตาร์นะครับ คันนี้นะต้องบอกว่าเป็นรถที่สวยมากเลยฮะ นี่แล้วก็ เป็นแคปออโต้ด้วยครับ นานๆก็จะมีเข้ามาทีนะครับ โอเค เป็น Toyota Hilux Revo 2.4 E Prerunner Smart Cab นะครับ เป็นปี รถปี 15 มือเดียวป้ายแดงนะฮะ มีประกันชั้นหนึ่งนะครับผมคันนี้ โอเค มาดูตัวรถหน่อยดีกว่า นี่ไฟหน้าขาวๆใสๆแบบนี้เลยนะ ครับ ก็ลูกค้าเนี่ย ยางใหม่ด้วยนะคันนี้ โอเค ดอกนิ่มๆ แบบนี้เลยครับผม เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างค่อนข้าง firm เลยนะครับคันนี้ ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินครามน้ำทะเลเงาวับแบบนี้เลย สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยว LED มาให้นะครับ ภายใน สวยๆแบบนี้เลย เบาะหนังใหม่นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังใหม่นะครับ นี่ หน้าจอก็เป็น ตรงรุ่นนะครับไม่ได้ทำอะไรมาเพิ่ม ให้ดู น็อตทุกตัวสีเดิมโรงงานหมดนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้เลย โอเค ครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามครับ ไม่มีการเฉี่ยวชนทำสีนะ ก็การันตีรถที่นี่สวยทุกคันรับประกันนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ รับซื้อคืนเต็มราคา โอเค มาดู liner นิดนึง liner ก็ค่อนข้างสวยงามครับ มีใช้งานมาบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับหนักนะครับ ซอกประตูขอบ ต่างๆน็อตอยู่ที่เดิมนะครับ เหมือนเดิมไม่มีสีโป๊สีอะไรนะ ก็ พ่อค้าแม่ค้าพนักงานออฟฟิศเข้าสวนเข้าไร่คันนี้ก็คุ้มค่าครับ ขับง่าย คล่องตัว เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี เรามาเปิดดูแคปห้องโดยสาร เบาะแคปก็เป็นเบาะหนังนะ อันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวถังนิดนึงนะ มีเก็บสีมาแล้วนะครับ แต่ว่าเก็บเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะนี่ โอเค ครับ มาดูโครงสร้างกันนิดนึงดีกว่า ก็ผ่านคันใช้งานมานะครับ 160,000 กิโลนะครับคันนี้ เป็นรถบ้านมือเดียวเช็คระยะศูนย์นะครับ นี่นะครับ น็อตเอี่ยมแบบนี้เลย อันนี้มีถอดฝากระโปรงทำสีมาแล้วนะ แต่ว่าไม่มีการร่องรอยการชนหนักนะครับ เพจแป้นเพจต่างๆโอ้ น็อตคันหน้าสวยๆแบบนี้เลยโอเค ขอเปิดราคาเลยนะครับสำหรับ Hilux Revo Smart Cab E 2.4 Prerunner คันนี้นะครับ ราคาที่ 449,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ก็ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ จัดได้เต็มหรือเครดิตดีมากๆก็จัดได้เกินได้เลยนะครับ ผ่อนก็น่าจะอยู่ประมาณ 7-8,000 นะ 7-8,000 ประมาณนี้ 8-9,000 ดีกว่า ผมยัง ไม่มั่นใจเท่าไหร่ โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เข้ามาชมรถได้ที่ Prostar Auto Car 88 ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์ ล็อก F8 F9 บางบัวทอง นนทบุรีนะครับ หรือติดต่อมาที่คุณเขาฟางได้เลยนะครับ 0802093130 แล้วมาพบกับ รถเข้าใหม่เรื่อยๆนะครับ ของทางเต็นท์โปรสตาร์สวัสดีครับ